สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้เหมือนทุกครั้ง วันนี้ผมมีรีวิวคู่แข่งในกลุ่ม SUV ขนาดกลางที่ร้อนแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก มาให้ทุกคนได้ชมกันแบบจัดเต็ม นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับในเมืองก็ดี ออกรอบนอกเมืองก็พร้อม พร้อมระบบความปลอดภัยครบ และออกแบบมารองรับครอบครัวได้อย่างลงตัว คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ และกดติดตามช่องของผม Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปรีวิวรถเด็ดๆ จากช่องของผมนะครับ เอ๊ะ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V ถือเป็นหนึ่งใน SUV ที่อยู่ในใจของคนไทยและคนทั่วโลกมายาวนาน ด้วยเหตุผลว่ามันมีความลงตัวในหลายด้าน เช่น การนั่งสบาย ระบบความปลอดภัยครบ สมรรถนะที่เหมาะกับทั้งชีวิตประจำวันและทริปต่างจังหวัด รวมถึงบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือก SUV ที่หลายคนเลือกเมื่อจะซื้อรถใหม่ ดีไซน์ภายนอก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและกลมกลืนมากขึ้น ไฟหน้า LED ใหม่ให้ความสว่างชัด ส่วนไฟ Daytime Running Light ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในตอนกลางวัน ด้านหน้าดูภูมิฐานและทันสมัย กระจังหน้ามีการดีไซน์ที่ลื่นไหลรับกับกันชนหน้าอย่างลงตัว ทำให้ภาพรวมดูทั้งหรูและแรงในเวลาเดียวกัน เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวรถที่ออกแบบให้ลื่นไหล มีความกว้างและมั่นคง เหมาะกับรถ SUV ขนาดกลาง ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยดึงภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมขึ้น ส่วนด้านท้ายก็ออกแบบอย่างเรียบร้อย พร้อมไฟท้ายแบบ LED ที่ดูชัดเจนและทันสมัย ห้องโดยสารและฟังก์ชัน พอเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความกว้างขวางและการใช้งานที่ลงตัว แม้จะเป็น SUV ขนาดกลาง แต่พื้นที่ด้านหน้าดูโปร่งและไม่อึดอัด โดยเฉพาะจุดที่คนขับใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือคอนโซลที่ถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย ส่วนของเบาะนั่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระได้ดี แม้จะเดินทางไกลหลายชั่วโมงก็ยังคงความสบาย นอกจากนี้ยังมีวัสดุคุณภาพที่ดูหรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้าจอกลางขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณทำได้ง่ายและสะดวก พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของ CR-V สองพันยี่สิบหก นั้น ถือว่าจุได้มากที่สุดในคลาสเดียวกัน เหมาะสำหรับใส่กระเป๋าตารางหลายใบ หรืออุปกรณ์สำหรับการเดินทางแบบจัดเต็ม และถ้าคุณต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้น ก็สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เร็วขึ้น สมรรถนะและการขับขี่ มาถึงส่วนที่หลายคนให้ความสนใจกันมากที่สุด นั่นก็คือสมรรถนะของ สองพันยี่สิบหก Honda CR-V โดยเฉพาะในรุ่นที่มาพร้อมระบบไฮบริดอย่าง eHEV Hybrid ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญ ระบบไฮบริดนี้ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ทำให้ได้กำลังรวมประมาณ สองร้อยเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอและลื่นไหลสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ระบบเกียร์แบบ อี ซี วี ที ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดได้ราบรื่นและตอบสนองไว ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวในเมือง หรือเร่งแซงบนทางยาวๆ CR-V ถือว่าจัดจ้านและคล่องตัวมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลาง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก เช่น Normal Sport และ Econ เพื่อให้คุณสามารถเลือกโหมดตามการใช้งานจริงของคุณเอง พวงมาลัยของ CR-V ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและตอบสนองได้ดีในหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่อยๆ หรือการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ช่วงล่างถูกปรับจูนให้มีความนุ่มนวล แต่ยังคงความมั่นใจ ทำให้มันเป็นรถที่ขับได้สบายและสนุกในเวลาเดียวกัน ระบบความปลอดภัย Honda ไม่ได้หยุดแค่เรื่องขับขี่ เพราะระบบความปลอดภัยของ CR-V สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มไม่แพ้กัน โดยมาพร้อม Honda Sensing ซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เสริมอย่างกล้องมองภาพรอบทิศทาง ที่ช่วยให้การเข้าจอดง่ายและปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกครั้งที่คุณขับ อัตราประหยัดน้ำมัน สำหรับอัตราประหยัดน้ำมันของ CR-V สองพันยี่สิบหก นั้น ถือว่าทำได้ดีมาก โดยเฉพาะรุ่นที่เป็น eHEV Hybrid ที่จะช่วยให้การขับในเมืองที่มีการหยุดออกตัวบ่อยๆ ประหยัดขึ้นมาก เพราะระบบไฮบริดจะสลับการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ได้อย่างชาญฉลาด ราคาและความคุ้มค่า ในเรื่องราคา Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ในไทย ก็มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกเช่นกัน ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อป ที่มีระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี หรือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และฟีเจอร์จัดเต็ม ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีอุปกรณ์และความสามารถที่แตกต่างกันไป ทำให้คุณสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและการใช้งานของคุณเอง เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี ระบบความปลอดภัย และระบบไฮบริดที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน CR-V ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากในคลาส SUV ขนาดกลาง และยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ด้วยครับ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda CR-V เป็น SUV ที่รวมทุกสิ่งที่คุณต้องการไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การขับขี่ในเมือง การเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด การนั่งสบายสำหรับครอบครัว ระบบความปลอดภัยครบ และระบบไฮบริดที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน ถ้าคุณคิดยังไงกับ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนะครับ ว่าคุณชอบจุดไหน หรืออยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนต่อไป แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวรถเด็ด ๆ แบบนี้ออกมาอีกนะครับ สวัสดีครับ